อย่าสายฝน ที่หล่นชโลมพื้นนา หลั่งไหลพรั่งพรูโปรยมา คล้ายเมตตาของเทวาท่าน ชุ่มช่ำสดใส ต่อมวลไม้หลากมากพัน ธรรมชาติยังรู้จักวัน วันแผ่ความเมตตา แต่ใจ คน กลายกลับไม่มีน้ำใจ เจ้าทิ้งสัญญาเราไป ว่าตัวใครให้พี่คอยท่า เจ้าเรียนเสริมสวยหนึ่งปีแล้วจะรีบมา นี่สี่ปีแล้วพี่ตั้งตา เฝ้าคอยหา เศร้า ใจ เสริมสวยเสริมได้แต่เพียงหน้าตา แต่ในอุราเจ้าไม่เอาสตาเสริมใส่ น้ำตาของพี่ คงเป็นน้ำตาทุกข์ใจ ให้เจ้า สดใส กับชายที่ในเมืองหลวง อยากให้ฝน ช่วยหล่นชโลมพื้นใจ ที่ช้ำโศกาอะไร ล้างดวงใจที่น้ำตาร่วง สวดมนต์รักษา หัวใจที่ถูกคนลวง แล้วประพรมหัวใจหลอกลวง ทุกข์ทั้งปวงจงสิ้น